ศิษย์บึงน้ำรัก นะฮะบ่ายพรเทพ884อยู่ที่แดง สนนะครับสับมากมีนะครับอยู่ที่น้ำเงินนะฮะ หลังจากจบคู่นี้นะครับเราจะไป18กัน นะฮะ18พลังเพื่อนนะฮะไทยบ้านส่วน2นะครับมาเจอเด็กนะครับบ้านบางโพ1ตัดไปไว้ด้วย
กำใจเลยนะ
เอาว่องไวครับว่องไว
พอ
สน
ไปครับสนไปแล้วครับ
สนซับมากมีหนึ่งอยู่ที่น้ำเงิน
มาดูน้องแก้วนะกับจูเนียร์บ้างครับเจอกับพี่ต่อครับน้องแก้วเจอพี่ต่อ
นั่นน่ะเลยไม่ได้ไล่ เอาใบมันดีกว่า
บึงน้ำรักนะเจอกับ น้องแก้วครับ
ไปนะช่วยหน่อย
ได้ป่ะได้ป่ะ
ลุงจ่า <laughs> ลุงจ่าเดินไม่ยอมหันมองเลยครับลุงจ่านะฮะ อ่ะเป็นอันว่ากลัวจะกินซุปหางงัวด้วยนะครับ เข้าไปเรียบร้อยหรือยังเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระหว่างศิษย์บึงน้ำรักนะครับบ่ายพรเทพ884นะครับอยู่แดงมาเจอนะฮะสนซับมาดมี1นะครับมาอยู่ที่น้ำเงิน เราจะไปที่นี่กันต่อนะฮะแวะมาที่18 BT 18ระหว่างพลังเพื่อนท้ายบ้านสวน2นะครับแล้วก็เด็กบางโพ1ตามมาอยู่ด้วย
ดูครับคู่นี้ครับ คู่กัดคู่ฟัดตลอดกาล
พร้อมแล้วติดเครื่องครับ
นม เดี๋ยวกล้องมันจะแบบ
เร่งไปหน่อยเร่งไปหน่อย มืดแล้วมืดแล้วอย่าช้านะครับ ไม่ทันจริงๆนะฮะ ไปเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมา เร็วขึ้นมาครับไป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  ตอนนี้นะครับเจอเที่ยวเข้าแล้วนะครับนะฮะเจอเที่ยวเข้าซะแล้วนะครับ มาไปเจอศิษย์บึงน้ำรักเข้าให้เดี๋ยวเราฟังนะครับเราจะไปพื้นที่นะครับ18วิธี18พลังเพื่อนไทยบ้านสวน2นะครับอยู่แดงเด็กบางโพ1นะครับอยู่ที่น้ำเงินวิธี18เข้าไปเลยนะครับ วิธี18ยกมือด้วยนะครับนะฮะพลังเพื่อนไทยบ้านสวนอยู่ไหนยกมือครับ โอเคเข้าไปเข้าไป นะฮะเด็กบางโพ1ไปเข้าไปเลยครับอยู่น้ำเงิน
แดงหรือน้ำเงินครับ แดงหรือน้ำเงินครับ
ตอนนี้เราฟังอยู่นะครับ
ท่านอาจารย์แก้ว สแตนบายไว้เลยนะครับสำหรับ150
สน นะฮะซับมากมีนะครับไปอยู่ที่แดงแล้วจะเป็นบ่อกุ้งนะครับบ่อกุ้งบางใหญ่2เจอสันไก่ซิ่ง2แต่บายไว้ด้วยนะครับ โอ้ย แล้ว นะฮะดวงอาทิตย์ไม่คอยแล้วนะครับ สิบเป็นน้ำรักนะฮะช่วยๆกันหน่อยนะครับ ว่องไวว่องไวเพื่อให้มันเสร็จเพื่อให้มันนะทะลุเป้าไปเลยนะฮะ คุมเครือนะครับ มาเด้งมาเด้งมา อ่ะช่วยกันหน่อยลูกช่วยกันหน่อยในแพร นะฮะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ ด้านหลัง เสร็จแล้วติดเครื่องเลยนะติดเครื่องเลยนะครับไม่ต้องรอช้าละ น้ำมีนิดหน่อยต้องมีอยู่แล้วนะครับนะ เร็ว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  เอาแล้วนะครับติดเครื่องเลยครับบ่อกุ้งนะครับบางใหญ่2ไปเลยนะครับเข้าไปเสียบเลยนะครับสันไก่ซิ่ง2นะครับหลังจากพูดไปแล้วเข้าไปเสียบเลยนะครับเร็วขึ้นมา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 ไป ไป ไปมีอะไรครับโอ้โหนี่ครับเอาไปต่อนะฮะจากสนามทีมทอง บอกกุ้งมาเดียวสองนะครับผู้ใหญ่เร็วอยู่ตรงไหนและสังใจสิ่งของนะครับอยู่ที่น้ำเงิน กันมาเลยนะครับผู้ใหญ่งามนะฮะ3-2นะฮะคู่สุดท้ายระหว่างศิษย์บึงน้ำรักนะฮะบ่ายพรเทพ3กันมาไว้ด้วยนะครับ
เริ่มแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันใจซิ่งผมตัดไปแล้วนะครับ